อาจารย์อูฐ เชาว์ทวีครับเรียนเชิญครับ
ครับผม สวัสดีครับ ก็ขอแนะนำตัวนะครับว่า สถานีเพาะชำกล้าไม้ของกรมป่าไม้มีทุกจังหวัดนะครับ บางจังหวัดอาจจะมีสองหรือสามที่ เรามี หน้าที่โดยตรงในการสนับสนุนงานด้านวิชาการและผลิตกล้าไม้เพื่อการแจกจ่ายโดยตรงนะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องป่าไม้ หรือเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ก็สามารถ ไปหาได้ที่สถานีเพาะชำกล้าไม้ ทุกจังหวัดนะครับผมหรือถ้าเกิดว่า ไม่ได้คำตอบที่ต้องการหรืออยากจะโทรติดต่อผมโดยตรงเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ตอนหลังจาก เลิกบรรยายนะครับ วิธี พื้นที่สีเขียวในรูปแบบป่าในเมืองของในในด้านกรมป่าไม้เนี่ย เป็นอย่างไรนะฮะ ความหมายของป่าในเมืองนะครับก็ ทั้งโลกนี้ให้ให้คำจำกัดความต่างกัน มากนะครับก็ทางทวีปยุโรปเนี่ยจะเน้นที่ วูด ลอตก็คือไม้ยืนต้นที่เป็น เป็นท่อนซุงเป็นหลักนะครับผม ส่วนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเน้นไปในแนวทางของ พื้นที่รวมทั้งพื้นที่ของเอกชนด้วยนะฮะ ส่วนในประเทศไทยก็คำจำกัดความกว้างๆก็คือพื้นที่สีเขียวในเมือง นะครับผมไม่ใช่พื้นที่ทาสีเขียวหรือโต๊ะสีเขียวนะครับ ถ้าเราเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่จะเป็นประเด็นที่เราจะต้องคุยกันนะครับก็คือประชากรของประเทศเพิ่มขึ้น ความต้องการการใช้ประโยชน์ที่ดิน สูงขึ้นตามคนนะครับพื้นที่เขตเมืองขยายมากขึ้น บุกรุกพื้นที่สีเขียวด้วยตัวเองนะฮะทำลายพื้นที่สีเขียวด้วยตัวเองพื้นที่เขตเมืองที่ขยายไปพื้นที่เขตเมืองเนี่ยราคาต่อหน่วยพื้นที่เนี่ยจะสูงมาก จึงไม่มีหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานเอกชนใดๆที่ จะนำมาพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ถ้าถ้าเราต้องทำนะครับก็จะมีแนวทางที่กรมป่าไม้ใช้ใช้อยู่ที่มองมองกันอยู่นะครับก็จะมีการ รูปแบบของตัวกฎหมายนะฮะแล้วก็ดำเนินการโดย งบประมาณของภาครัฐเองนะฮะ แล้วก็ส่งเสริมทุกภาคส่วนของสังคมให้เข้ามามีส่วนร่วมเน้นการประชาสัมพันธ์นะฮะแล้วก็กำหนดยุทธศาสตร์ในการจัดการให้แน่นอนอยู่ในแผนแม่บทของประเทศเลยนะฮะแผนที่สิบเอ็ด แล้วก็วางแผนจัดการพื้นที่อย่างยั่งยืนนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ เมืองเราไม่ได้ผ่านการวางผังเมืองอย่างถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะครับ ถ้าเราจะพัฒนาพื้นที่สีเขียวเนี่ยจะต้องมีการวางแผนการจัดการอย่าง ยั่งยืน มิฉะนั้นก็จะล้มเหลวเป็นหลายๆที่นะฮะ ล้มเหลวมาแล้ว อันนี้ความได้เปรียบของของการเพิ่ม ขยายตัวอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าประชากรมากขึ้น งบประมาณเงินงบประมาณทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็ไหลเวียนมากขึ้น ระบบเศรษฐกิจดีขึ้น แล้วเมืองในสมัยปัจจุบันเนี่ยจะต้องมีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลที่ดีนะฮะ แล้วก็พร้อมจะมีเงินสนับสนุนอยู่แล้ว การที่เมืองขยายตัวมากขึ้นทำให้ประชาชนมีการศึกษามากขึ้น ประชาชนก็จะถูกกระตุ้นด้วยจิตสำนึก ของตัวเองนะครับ ว่าควรจะมีเพิ่มที่เพิ่มที่สีเขียวให้มากขึ้นนะ ต่อไปในอนาคตเนี่ย ประชากรในเมืองเนี่ยจะเป็นคนร้องขอพื้นที่สีเขียวเอง หรือพื้นที่ไหนที่มีพื้นที่สีเขียวไม่พอนะฮะ ก็จะมีประชากรรวมตัวกันร้องเรียนอยากได้เอาพื้นที่ สาธารณะที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยมาจัดทำเป็นพื้นที่สีเขียว ประโยชน์ของต้นไม้ในเมืองนะครับ คือต้นไม้เนี่ยทุกคนรู้หมดแล้วว่ามีประโยชน์ แต่นี้ผมมาชี้ชัดให้ดูว่า ต้นไม้ในเมืองนะครับ บริเวณพื้นที่ข้างล่างนะครับ ตรงกลาง ตรงกลางนะครับ ตรงกลางลูกศรเนี่ยคือตัวเมืองนะครับ ถัดออกไปก็เป็นชานเมือง ถัดออกไปก็เป็นป่า อุณหภูมิในวันเดียวกันขณะเดียวกันนะครับ อยู่บริเวณป่าเนี่ยจะประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า องศา แล้วก็จะสูงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงเมือง ถึงเมืองเนี่ยอุณหภูมิ สามสิบสาม องศา สามสิบสาม องศานี่ ถือว่าร้อนจนเหงื่อไหลอะฮะ การที่อุณหภูมิสูงขึ้นก็มีผลกระทบมากมาย สำหรับตัวเมืองนะครับ ก็คิดง่ายๆว่าอุณหภูมิสูง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ ทำให้เราเปลืองค่าไฟฟ้าเฉพาะการปรับอากาศนะครับ ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่คือประโยชน์ต้นไม้แบบภาพรวมนะครับ แบบมหภาค อันนี้แบบจุลภาคนะครับ ก็เป็นองค์ประกอบของต้นไม้ธรรมดา มี ลำต้นรากใบกิ่งก้านสาขา ประโยชน์ของ มุมมองของต้นไม้ในเมืองนะฮะ ที่เห็นเห็นเด่นชัดก็คือว่า ซับฝุ่นละออง แล้วก็ดูดสารโลหะหนัก ลดมลพิษในอากาศได้อย่างดี นะครับ ผมมีการศึกษามากมายนะครับ ว่าต้นไม้สามารถดูดซับฝุ่นได้ขนาดนี้ ต้นชนิดนี้ดูดซับมาก ดูดซับน้อย ต้นแต่ละชนิดจะมีการดูดซับไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เวลาใครต่อใครเอาต้นไม้มาขายว่าอันนี้เป็นไม้ประดับดูดสารพิษอะไรก็หาข้อมูลอ้างอิงด้วยนะครับ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างมันหลอกกันตามตลาดนัดเยอะมาก ไม่ทราบว่าโดนมาบ้างหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าคำว่าไม้ประดับดูดสารพิษเนี่ย ทุกคนเห็นแล้วก็อยากจะซื้อ ต้นไม้ที่สามารถดูดซับฝุ่นละอองได้ดีคือใบใหญ่หนาแข็งเป็นมันนะฮะ มีไขมันเคลือบผิว ดูตามชนิดได้นะครับ เดี๋ยวเรามีเราจะมีเอกสารเป็นไฟล์เกี่ยวกับ พันไม้ ดูดสารพิษนะฮะ ถ้าใครสนใจก็มาโหลดเอาไปอ่านได้นะครับผม เป็นหนังสือของสผฮะ ทำไว้ที่ระยองนะครับผม เป็นหนังสือที่ดีนะฮะ ต่อไปก็เรื่องเกี่ยวกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ การดูดซับ ก๊าซเรือนกระจก คาร์บอนไดออกไซด์ เนื้อไม้น้ำหนักหนึ่งตัน สามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศได้ หนึ่งจุดแปดสาม ตัน นะครับผม จำนวนปริมาณมหาศาลมาก เนื้อไม้หนึ่งตันนะครับ ก็ หนักมากนะครับ ร้อยกิโลก็ประมาณ ประมาณเกือบสองลูกบาศก์เมตรนะฮะ แต่ถ้าเทียบเป็นก๊าซแล้วนะครับ ถือว่าเยอะมาก หนึ่งจุดแปดสาม ตันนี่กินพื้นที่มหาศาล <coughs> วิธีการพิจารณานะครับ ว่ามันมาจากไหนตัวเลขนี้ พืชทุกชนิดจะมีคาร์บอนอยู่ใน ส่วนประกอบ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแห้ง กิโลโดยน้ำหนักแห้งนะครับ คาร์บอน ห้าร้อย กิโลเนี่ย เวลาเป็นก๊าซนะครับ จะหนักประมาณ หนึ่งจุดแปดสาม ตัน เพราะฉะนั้นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งจุดแปดสาม ตันเนี่ย พอกลายเป็นคาร์บอน เป็นธาตุคาร์บอนนะฮะ จะได้คาร์บอนประมาณ ห้าร้อย กิโล คาร์บอน ห้าร้อย กิโลเนี่ย ก็คือเนื้อไม้ หนึ่ง ตัน จะมีคาร์บอนอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับผม อันนี้เราก็จะสามารถ สามารถอนุมานง่ายๆได้เลยว่าต้นไม้ต้นนี้ดูดซับ คาร์บอนไดออกไซด์มาแล้วเท่าไหร่นะครับผม อย่างห้องเนี้ย ปริมาณไม้ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราคิดเป็นปริมาตรออกมา คิดเป็นน้ำหนักออกมาเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามัน ต้นไม้ที่ ที่มาเป็นไม้แปรรูปแล้วเนี่ย มันตรึงคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศมาเท่าไหร่ ต้นไม้สามารถลดความร้อนในบ้านเรือนนะครับ ลดภาวะเสียงรบกวนจากท้องถนนนะฮะ เดี๋ยวจะมีรูปสวยๆให้ดูนะครับ ว่ามัน เวลาปลูกสองข้างถนนเยอะๆเนี่ย มัน มันทำไมเขานิยมปลูกต้นไม้สองข้างถนนนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่มีที่ปลูกแล้วไปปลูกสองข้างถนนแย่งสายไฟ แย่งที่สายไฟหรือที่ทางหลวงนะครับ มันมีประโยชน์ของ ของตัวต้นไม้อยู่นะฮะ กันลม กันฝุ่น นะ มีตัวอย่างมากมายซึ่งสร้าง กรีนเบลต์ กันพายุทะเลทรายได้ผลนะครับ ของ ของประเทศจีนนี่สร้าง สร้างแนวระยะทางเป็นเหมือนกำแพงเมืองจีนเลยฮะ ของทางบังคลาเทศนี่สร้างแนว แนวป่าชายเลนป้องกันพายุที่เข้าทำลายบ้านเมืองนะครับ ของของบังคลาเทศนี่มีพายุตลอดปีครับ เข้ามาทางชายทะเล ก็ หน่วยงานราชการของของบังคลาเทศที่ทำงานด้านปลูกป่าชายเลนก็จะมีเรือยอชต์เขาให้ความสำคัญมากครับ มีเรือระดับ สิบกว่าล้านทุกหน่วยงาน ต้นไม้ในเมืองเพิ่มมูลค่าของพื้นที่นะฮะ พื้นที่ในเมืองที่มีต้นไม้แล้วเนี่ยจะขายได้ราคาดีกว่าพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้ เป็นห้องเรียนธรรมชาติแก่เยาวชนนะครับ มีการศึกษาว่า เวลาประชุมในพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะๆแล้ว จะได้ประสิทธิภาพมากกว่านะครับผม แล้วก็เพิ่มเสียงสีขาวนะครับ อันนี้เป็น ศัพท์ต่างประเทศนะครับ white noise จะทำให้เกิดทำให้มนุษย์มีความสุนทรียภาพทางอารมณ์นะครับ เวลาได้ยินเสียงต้นไม้ เสียงน้ำตก เสียงจากธรรมชาตินะฮะ แล้วก็ลดกลิ่นเหม็นจากแหล่งปฏิกูลนะฮะ ต้นไม้สามารถดูดซับ กลิ่นได้ด้วยนะครับ ขอโทษครับ ความหมายของการจัดการป่าไม้ในเมือง นะครับ ก็เป็นนิยามนะฮะ การวางแผนจัดตั้งบำรุงรักษาบริหารจัดการต้นไม้ และหมายรวมไปถึงพันไม้อื่นๆ ที่ขึ้นอยู่ในพื้นที่เขตเมือง ทั้งที่ยืนต้นอยู่โดดเดี่ยวและหมู่ไม้เล็กๆ ตลอดจนหมู่ไม้ขนาดใหญ่ภายใต้ระบบนิเวศของเมือง ปกติคำว่าพันไม้ถ้าเราใช้ในลักษณะนี้เราจะใช้พอลลนกลันนะครับ ตัวนี้นะครับพอลลนกลัน อันนี้หมายถึงว่าต้นไม้หลากหลายชนิดที่มาอยู่รวมกัน ถ้าเป็นพันธุก็คือ สายพันธุ์นั้นๆนะฮะ ประเภทของป่าในเมืองนะครับ ที่เราแบ่งกันคร่าวๆก็คือ ในระดับเล็ก มีการจัด <coughs> มีการมีการจัดให้มีที่จอดรถนะครับ สวนสาธารณะระดับนครก็ประมาณ ห้าร้อยถึง พัน ไร่ สวนสาธารณะระดับมหานครนะครับ อย่างสวนจตุจักรเงี้ยฮะ มหานคร สวนหลวงรเก้า ขนาดพื้นที่ป่าไม้ ในเมืองที่เหมาะสมนะครับ ตัวเลขที่เราถือถือใช้กันอยู่ก็คือเทศบาลตำบลเนี่ยควรจะมีอยู่ประมาณร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ ควรจะมีอยู่ประมาณร้อยละสิบนะครับ แล้วก็มีพื้นที่บริการอีกร้อยละสาม ถ้าเป็นเทศบาลเมืองก็ควรจะมี ร้อยละสิบ แล้วก็มีพื้นที่บริการร้อยละห้า เทศบาลนคร กรุงเทพ เมืองพัทยานะครับ พวกที่เป็นเมืองนะฮะ เป็นเมืองปกครองตนเองอ่ะ ก็ควรจะมีประมาณ สิบสอง ตารางเมตรต่อคน หรือ เจ็ดจุดห้า ไร่ต่อพันคน พื้นที่บริการประมาณ สี่ ตารางเมตรต่อคนนะครับ วิธีคำนวณง่ายๆครับ ก็ยกตัวอย่างเทศบาลขึ้นมาหนึ่งเทศบาลมีพื้นที่ แปดจุดห้า ตารางกิโลเมตร มีประชากร สามพันหกร้อย ยี่สิบเก้า คนนะครับ เทศบาลตำบลเนี่ยควรมีพื้นที่ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บริการ สาม นะครับ ก็เอาพื้นที่ แปดจุดห้า ตารางกิโลเมตรมาคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดแปดห้า ตารางกิโลเมตร ก็ได้ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไร่นะครับ พื้นที่บริการก็มาคูณ ศูนย์จุดสาม นะครับ สรุปแล้วระดับเทศบาลตำบลเนี่ยควรจะมีพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบ ตารางเมตรต่อคน แนวทางการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ในเมืองนะฮะ ก็เริ่มต้นก็ต้องมีการสำรวจ การใช้ประโยชน์ที่ดินนะฮะกำหนดสัดส่วนจำแนกพื้นที่ ที่ใช้ประโยชน์แบบใดๆออกมานะฮะ แล้วก็เมื่อได้แล้วก็มองพื้นที่ว่างเปล่ามาจัดทำเป็นพื้นที่ป่าไม้ โดยมองที่หน่วยหน่วยมองที่ที่ดินของหน่วยงานราชการนะฮะหรือขอรับบริจาคที่ดิน หรือทำสัญญาเช่าภาคเอกชน หรือทำเวรคืนอย่างยุติธรรมนะฮะหรือจัดซื้อที่ดิน อยากได้น้ำแข็ง อุ้ย ขอน้ำเย็นได้ไหมคะ ขอบคุณครับ นะฮะ